สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ไม่ว่าใครนะคะ ก็คงจะเคยคิด หรืออาจจะเคยฝันไปว่า ถ้าเราได้ลองไปสัมผัสกับสถานที่สวยงาม ราวกับดินแดนแฟนตาซี หรือดินแดนแห่งเทพนิยายดูสักครั้ง มันก็คงจะเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยนะคะและในคลิปนี้นะคะจะพาไปพบกับสถานที่ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจเพราะมันทั้งสวยงาม มหัศจรรย์ และไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีอยู่จริงๆบนโลกใบนี้ ลองไปชมกันค่ะว่ามันจะเป็นสถานที่ใดและอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้กันบ้างค่ะ
Yeah, I'm about to fade away.
Ice Hotel ที่สวีเดน ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าหากคุณนะคะลองได้พักในโรงแรมที่ทุกอย่างทำมาจากน้ำแข็ง คุณจะรู้สึกคูลสักขนาดไหนกันคะ เชื่อไหมคะว่ามีโรงแรมนะคะที่ต้องสร้างใหม่ขึ้นเป็นประจำทุกปี แถมแต่ละปีนะคะก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ซ้ำกัน เพราะโรงแรมแห่งนี้ทำมาจากน้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะอยู่ที่ประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นโรงแรมที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เป็นประจำทุกปี และทำกันมาอย่างนี้กว่า 30 ปีมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งไม่เพียงแค่ห้องนอนเท่านั้น โรงแรมแห่งนี้ยังมีทั้งบาร์ ห้องโถง รวมถึงห้องสวดมนต์อีกด้วยล่ะค่ะ โดยระยะเวลาเข้าพักของที่นี่ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ นั่นก็คือในช่วงเดือนธันวาคม ไปจนถึงกลางเดือนเมษายนของทุกปีนั่นเอง ซึ่งเห็นหนาวๆแบบนี้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปเที่ยวไม่ต่ำกว่าปีละ 50,000 คนเลยทีเดียวนะคะ ถ้ำฟิงเกิลที่ประเทศสกอตแลนด์ นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ดูราวกับหลุดมาจากภาพยนตร์แฟนตาซี ดินแดนที่เต็มไปด้วยแท่งหินบาซอลต์รายล้อมอยู่อย่างสวยงาม ราวกับมนุษย์ในยุคโบราณเป็นผู้ประดิษฐ์และทิ้งความสวยงามเหล่านี้เอาไว้ แต่ทว่าความจริงแล้ว ความสวยงามที่เห็นอยู่นี้ล้วนแล้วนะคะแต่เป็นผลงานการรังสรรค์จากธรรมชาติทั้งสิ้น จนก่อให้เกิดนะคะเป็นดินแดนที่แสนมหัศจรรย์อย่างถ้ำฟิงเกิลแห่งนี้นั่นเองนะคะ โดยถ้ำนะคะตั้งอยู่บนเกาะสตาฟาในบริเวณหมู่เกาะอินเนอร์เฮบริดีสของประเทศสกอตแลนด์นั่นเอง เรียกได้ว่าสวยงามจนหลายคนอยากจะไปยลโฉมผลงานที่ธรรมชาติรังสรรค์แห่งนี้ด้วยตาตัวเองสักครั้งจริงๆนะคะ The Wave ในรัฐแอริโซนา คลื่นหินนะคะที่มาในเฉดสีสันที่สวยงามจนยากที่จะเชื่อสายตาโดยโทนสีเหลืองสดและสีแดงเข้มซึ่งเป็นภูเขาหินทรายนะคะในยุคจูราสสิกที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 90 ล้านปี ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนาของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งคลื่นหินแห่งนี้นะคะ เกิดจากการพังทลายของชั้นหิน ซึ่งถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำที่ซัดผ่าน ประกอบกับความแรงจากกระแสลมของพายุฝน จึงทำให้กลายเป็นภูเขาหินทรายที่คดเคี้ยวเหมือนเกลียวคลื่น สวยงามราวกับภาพวาดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแต่ด้วยความที่เป็นพื้นที่นะคะ ที่มีความเปราะบางมาก จึงมีการจำกัดการเข้าชมได้เพียงวันละไม่เกิน 20 คนเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชวนให้อยากที่จะไปเยือนสักครั้งในชีวิตจริงๆนะคะ ซาลาเดอูยูนีที่โบลิเวีย นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าสวยงามราวกับเทพนิยาย ดินแดนที่ดูราวกับผืนฟ้ามาบรรจบกับผืนโลก ให้ความรู้สึกนะคะเหมือนกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งดินแดนในฝันแห่งนี้ความจริงแล้วมันก็คือทะเลเกลือนั่นเอง แม้ว่าทั่วโลกนะคะจะมีทะเลเกลืออยู่หลายแห่ง แต่สำหรับทะเลเกลือซาลาเดดูยูนีที่โบลิเวียแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นทะเลเกลือที่ใหญ่และก็สวยงามที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่ครอบคลุมนะคะกว่า 10,000 ตารางกิโลเมตร ทำให้สถานที่แห่งนี้เปรียบเหมือนดินแดนในฝันที่ใครๆก็อยากจะมาสัมผัสด้วยตาตัวเองดูสักครั้งนั่นเองนะคะ ทะเลสาบสีชมพู ใครจะไปคิดกันล่ะคะว่าบนโลกของเรานั้นจะมีสถานที่ที่สวยงามและแสนหวานอย่างทะเลสาบสีชมพูสีชมพูแบบนี้อยู่ด้วย ทะเลสาบเรดบาร์ที่ตั้งอยู่นะคะทางตอนเหนือของคาบสมุทรแคปเวิร์ดของประเทศเซเนกัลที่ครอบคลุมนะคะเนื้อที่กว่า 3 ตารางกิโลเมตร ซึ่งความโดดเด่นของทะเลสาบแห่งนี้ นั่นก็คือผืนน้ำที่มีสีชมพูหวานๆราวกับเอานมเย็นมาเทลงไปแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นทะเลนะคะที่มีปริมาณเกลือสูงถึง 40% จนสามารถที่จะทำให้ผู้ที่ลงเล่นน้ำลอยอยู่บนผิวน้ำได้ เหมือนกันนะคะกับทะเลสาบเดซีเลยล่ะค่ะ โดยสีของทะเลสาบนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนสีให้เข้มหรือว่าอ่อนลงได้ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวัน ซึ่งเกิดจากแบคทีเรียนะคะ ชนิดที่ผลิตสารสีแดงเพื่อใช้ในการดูดซับแสงอาทิตย์ในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจีย ดินแดนแพนโดราแห่งโลกมนุษย์ที่ประเทศจีน ถ้าใครนะคะที่เคยดูภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างอวตารภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีสุดตระการตา คงจะนึกภาพของภูเขาไฟลอยฟ้าแห่งดาวแพนโดราซึ่งเป็นฉากฉากหนึ่งนะคะของเรื่องที่เรียกได้ว่ามีความสวยงามสมจริง ซึ่งผู้กำกับชื่อดังนะคะอย่างเจมส์คาเมรอนก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอุทยานแห่งชาติจางเจียเจียที่ตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนานของประเทศจีนแห่งนี้นั่นเองนะคะ บนเนื้อที่กว่า 97.5 ตารางกิโลเมตร เรียกได้ว่าที่นี่คือดินแดนที่สวยงามแปลกตา ราวกับหลุดมาจากเทพนิยาย เพราะมันนะคะเต็มไปด้วยภูเขาหินแท่งที่สูงชันและโดดเด่นเรียงรายอยู่จำนวนมาก ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะนะคะของสภาพอากาศมาอย่างยาวนาน จนทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1992 นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน ที่หากมีโอกาสแล้วก็อยากจะแวะไปเยี่ยมชมดูสักครั้งนั่นเองนะคะ แอนทิโลปแคนยอนที่สหรัฐอเมริกา นอกจาก The Wave แล้ว อีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะคะทางธรรมชาติในรัฐอาริโซนาที่สวยงามไม่แพ้กัน นั่นก็คือแอนทิโลปแคนยอนแห่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งความสวยงามที่ถูกรังสรรค์โดยธรรมชาติชิ้นนี้ เกิดจากการพังทลายของชั้นหิน ที่ถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำบวกกับลมนะคะ แล้วก็พายุจากอดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันทำให้เกิดเป็นสถานที่ที่สวยงามราวกับดินแดนแห่งเทพนิยายนั่นเอง แต่ทว่าภายใต้ความสวยงามที่เห็นอยู่นี้ มันกลับแฝงไปด้วยความอันตรายมากกว่าที่คุณคิด นั่นก็เป็นเพราะว่าที่นี่นะคะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ตลอดเวลาและระดับน้ำนะคะที่ท่วมนั้นสามารถสูงได้ถึง 10 เมตรเลยทีเดียวนะคะ นั่นจึงทำให้มันได้ชื่อว่าเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุดนั่นเอง ซึ่งการเข้าชมนะคะก็ต้องอาศัยไกด์ท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญเท่านั้น และถึงแม้ว่ามันจะอันตรายสักขนาดไหน แต่เพราะความสวยงามจึงทำให้ที่นี่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าโลกของเรานั้นยังมีสถานที่มหัศจรรย์อีกมากมายจริงๆนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ